สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง หกสี่ นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบสาม โค้งสุดท้าย สูตรนี้สูตรหนึ่ง เอ้ยสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวตรงโต๊ดนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็จะมีสองตัวแล้วก็สามตัวตรงโต๊ดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ สิบสาม นะคะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่ สิบ ก่อนนะคะ ว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าสูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็ อ่า เราชอบตัวไหนนะคะ ก็ จับคู่นั้นไปนะคะ เพราะว่าเนาะ แอดก็ทำแนวทางขึ้นมานะคะ เพราะแอดก็ไม่รู้ อ่า แน่นอนนะคะว่าคู่ไหนจะเข้านะคะ คู่ไหนหลุดคู่ไหนเข้านะคะ แอดก็เป็นสูตรคำนวณนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันก่อนนะคะสำหรับงวดวันที่สิบนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดลงช้านะคะ เพราะแอดก็ติดธุระนะคะ ก็ลง แนวทางช้านิดหนึ่งนะคะ สำหรับงวดวันที่สิบนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะ เลขที่ออกชุดหกตัว เจ็ดห้าแปดแปด เจ็ดห้าแปดแปด เก้าห้านะคะ เจ็ดห้าแปดแปด เก้าห้า นะคะ ชุดหกตัว ส่วนสามตัวบนนะคะ แปดเก้าห้า นะคะ สองตัว สองตัวบนนะคะ เก้าห้า สองตัวล่างชุดสี่ตัวก็แปดแปดนะคะ ส่วนสองตัวล่างชุดหกตัว เจ็ดห้า นะคะ ของเรานะคะมี ห้าเจ็ด นะคะ เข้าตัวกับ อ่า สองตัวล่างชุดหกตัวนะคะ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า นะคะ เราเกือบแตกสามตัวเนาะ ก็ของเรามี เก้าห้าสอง ส่วนเลขที่ออกก็ เก้าแปดเก้าห้า นะคะ ผิดไปตัวหนึ่งเนาะ ไม่งั้นก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ สำหรับสูตรคัดพิเศษนะคะ ก็สรุปแล้วก็เข้าสองตัวชุดสอง อ่า หกตัวเนาะ สองตัวล่างนะคะ เราจะมาดู สูตรเม็ดเดียวกันนะคะ สูตรนี้นะคะ เข้า สูตรนี้เข้าทุกงวดนะคะ แนวทางงวดวันที่สิบนะคะ จะมาสรุปงวดวันที่สิบนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เลขที่ออกก็เจ็ดห้าแปดแปดเก้าห้านะคะ สามตัวก็แปดเก้าห้า สองตัวบนเก้าห้า สองตัวล่างแปดแปด ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดหกตัว สองตัวล่างชุดหกตัวก็เจ็ดห้านะคะ เด่นห้าวิ่งรูดหกกับหนึ่งนะคะ เด่นห้าวิ่งรูดหกกับหนึ่งเนาะ ส่วนวิ่งรูดก็หลุดนะคะ ไม่เข้าเนาะ มันจะเข้ามาเข้าเด่นห้านะคะ ของเราเข้าอ่าห้าเก้านะคะ เข้าห้าเก้ามาเข้า เก้าห้าบนเนาะ สองตัวบน ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ตรงนี้นะคะ ห้าเก้าเก้าห้า ส่วนห้าเจ็ดนะคะ มาเข้าตัวกลับเจ็ดห้านะคะ สองตัวบน เออ สองตัวล่างชุดหกตัวนะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ ห้าเก้าเก้าห้า บนนะคะ ส่วนห้าเจ็ดเจ็ดห้าล่างนะคะ ชุดหกตัว สองตัวล่างนะคะ ส่วนสามตัวนะคะ สามตัวก็เก้าห้าหนึ่ง เกือบแตกเหมือนกันนะคะ เกือบแตกสามตัวเนาะ ผิด ผิดตัว ของเรามีห้าเก้าหนึ่ง เลขที่ออกก็แปดเก้าห้า ถ้าเป็นแปดนะคะ หนึ่งเป็นแปด แปดเป็นหนึ่ง ก็จะเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ สำหรับสูตรคัดพิเศษกับสูตรเม็ดเดียวนะคะ สามตัว ก็เกือบแตกนะคะ ผิดไปตัวเดียวเนาะ ก็เสียดายเหมือนกันเนาะ เรา เกือบแตกหลายงวดแล้วนะคะ สำหรับสามตัวเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ต้องมีสักงวดที่เราเข้าสามตัวนะคะ สามตัวโต๊ดหรือสามตัวตรงนะคะ สรุปแล้วนะคะ งวดวันที่สิบก็ เข้า ตัวกลับบนล่างนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เกือบสาม สามตัวก็เกือบแตกเนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะ ต้อง ต้องไปกลับนะคะ ต้องไปกลับทุกครั้งเนาะ ต้องไปกลับนะคะ สำหรับงวดวันที่สิบสามนะคะ เรามาตามต่อกันเลยนะคะ งวดวันที่สิบสามเดือนสิบสองหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้สูตรเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เราจะมีสามตัวสองตัวนะคะ แล้วก็กำลังวันนะคะ เด่นนะคะ เด่นตัวแรกนะคะ สูตรเม็ดเดียวเด่นเก้านะคะ วิ่งรูดนะคะ แอดก็เน้นวิ่งรูดนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ วิ่งรูดห้านะคะ วิ่งรูดห้ากับหกนะคะ อ่า หกกับเก้านี้ตัวเดียวกันเนาะ แต่แอดชอบนะคะ แอดชอบหกกับเก้าเนาะ แอดก็ ถึงคนเขาบอกว่า อ่ะ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะแอดชอบเนาะ ใครจะจับไปวิ่งรูดนะคะ สายรูดสายวิ่งเนาะ วิ่งรูดห้ากับหกนะคะ เด่นเก้าเนาะ เด่นเก้า เก้าคู่แรกนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง รูดเก้าเลยนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสาม เก้าสี่นะคะ เด่นเก้ารูดเก้านะคะ ใครจะจับวิ่งรูดนะคะ มีห้ากับหกเนาะ สายรูดสายวิ่งนะคะ เข้าทุกงวดมีงวดที่แล้วนะคะ งวด งวดวันที่สิบเนาะ หลุดนะ ไม่เข้านะคะ วิ่งรูดเนาะ เก้าสี่ เก้าห้านะคะ เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ เก้าแปด เก้าเก้านะคะ รูดเก้านะคะ สำหรับเด่นเก้าเนาะ ส่วนสามตัวนะคะ สามตัวตรงโต๊ะก็จะมีสามหางนะคะ หก เก้า แปดนะคะ เก้า หก ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า นะคะ สำหรับ อ่า สามตัวนะคะ กำลังวันจะมีสี่ สี่ตัวนะคะ กำลังวันเนาะ ห้า หก เก้า แปด นะคะ ห้า หก เก้า แปด นะคะ สำหรับกำลังวันนะคะ ห้า หก เก้า แปด มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แนวทางงวดวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง หกสี่ หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวเด่นเก้าวิ่งรูดห้ากับหกนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ เด่นสาอ่า สามตัวตรงโต๊ะนะคะ หกเก้าแปด เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์เก้า นะคะ สำหรับ กำลังวันนะคะ ห้าหกเก้าแปด ห้าหกเก้าแปด นะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ สำหรับกำลังวันเนาะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ